สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมนี่ครับวันนี้พาพี่น้องมา หาลุ่นเบ็ดน้ำกันครับพี่น้องอย่างนี้ครับพี่น้อง หนองธรรมชาติเฮ้าพี่น้อง หลังนี้ถือปลาหมอสร้างเหยียบครับพี่น้อง ปลาหมอสร้างเหยียบด้วยนี่ เห็นนี่ครับผม นะพี่น้องนี่ เหยื่อเป็นเหยื่อใส่เดือนเด้อครับพี่น้อง ปลากินคูปลาแล้วครับนี่ ฮะนี่ครับ เป็นปิ่งครับ นี่นะครับพี่น้องบูปลาเลยครับวันนี้ ผ้าบูปลา ผ้าบูปลาปอมเขาอยู่ปุ่นพี่น้อง ผมคือจังใส่ตอนนี้พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งกันครับเบิ่งกัน มันหลากมาเลาะนี่สีมีปลายเราพี่น้อง นะครับพี่น้องมันผมหา อุปกรณ์ตัวซอยมานำครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับ ปลาตอง โอ้ ตัวบ่ใหญ่เอ้า ไปครับพี่น้องค่าได้อีก <laughs> นี่ครับ มีกินกุปลา เก็บครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กายอีกแล้วครับหมอหมอสร้างเหยียบอีกแล้ว <laughs> เออ หลังนี้ก็สิ่งเงียบๆครับ หลังนี้มีปลาดินครับพี่น้อง ปลายัง โอ้ นี่ครับพี่น้องเออ <laughs> ปลาเข็งครับพี่น้อง โอ้น้ำลึกมีแต่ปลาแนวนี้เว้ย พี่น้องหลังนี้มีรุ่นครับพี่น้องพี่น้องหลังนี้ถือปลาดุกนะครับพี่น้อง นะครับปลาดุกโอ้ย เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดการปลาดุกก่อนพี่น้องหาตัวซอยก่อน ถือปลาดุกถือปลาดุกครับ หาตัวซอย มันสิรุด ไปใส่แล้วพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกครับปลาดุก นี่ครับพี่น้องก้อนหนวดสิรุดเลยได้ครับนะเห็นบ่ครับ ขาดอีกนิดนึงนั่นรุดแล้ว นิดเดียวเลยครับนะ นิดเดียวรุดเลยนะ ก้อแค่หนวดนะครับนะรุดแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง ปลาดุกสวยๆเลย นี่ครับ ตรงงามๆครับ หลังนี้กัน หลังนี้กันครับพี่น้องโอ้ย พี่น้อง โอ้ยพี่ พี่น้องโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ครับพี่น้องโอ้โห นี่ครับผม ได้ลาบแล้วครับพี่น้องได้ลาบแล้วได้ลาบแล้ว ตัวใหญ่เลย นี่ครับพี่น้อง เบ็ดป้อมเบ็ดโฟมเฮา ตัวนี้เป็นปลาตองครับปลาตอง พี่น้องผมเก็บก่อน นี่ครับตัวนี้สวยๆเลย เออพี่น้อง สวยๆครับตัวนี้ เก็บ ครับพี่น้อง นี่ปลานี่ ขวางดีดี เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ตองอีกแล้ว ตองอีกแล้วครับพี่น้องตองกินดีครับผมเก็บครับ หลังนี้เป็นจังไดพี่น้องหลังนี้ ส่งเงียบส่งเงียบ คือครับ <laughs> หลังนี้มีรุ่นครับพี่น้องหลังนี้มีรุ่น หลังนี้มีรุ่นมีดึงมีดึง มีรุ่นครับ โอ้ยตองอีกแล้ว พี่น้อง นี่นี่มันปะตองครับนี่ อีกนะ <laughs> แดดแดดเริ่มมาแล้วพี่น้องไปรุ่นเบ็ดต่อครับ พี่น้องมารุ่นหลังนี่ครับพี่น้อง หลังนี่มีปลามีปลาดึงเด้อครับพี่น้อง ปลาอย่างไรพี่น้องเอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่น้อง ปลาอะไรปลา ปลาอะไรปลาอะไรโอ้พี่น้อง นี่ครับผม ปลาดุกครับ นี่ มาแล้วครับดุกดุกดุก นี่ครับพี่น้อง นี่ครับดีเขามีตัวซอยครับเหมือนนี้ ดุกสวยๆครับพี่น้อง นี่ เก็บครับผม พี่น้องเบื้องหลังนี่ โอ้โหพี่น้องปากกาอีกแล้ว นี่ครับผม ปากกาก็เอาดีด้วยครับพี่น้อง เอาละครับ โอ้ได้สิเด็ดปากกาปีงน้ำ ขวาง ขวางอีหยังไรพี่น้อง โอ้พี่น้อง ชูตัวนี้ พี่น้องสร้างเหยียบตัวนี้ ใหญ่เลยครับ ปูพับเตียบกับฝ่ามือเนี่ยปีงนี่สุดยอดแล้วครับนี่ นี่เด็ดเด็ดอีกนะครับ โอ้เด็กการครับพี่น้องเด็กการมาเนี่ย พี่น้องลังนี่ถือปลาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเห็นขาวๆแล้วครับพี่น้อง ปลายังปลายัง ถืออีกแล้วครับ ถืออีกแล้วโอ้ เหมือนเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่ครับ หมอสร้างเหยียบ กาห่อนี่พี่น้องอ้าว เก็บครับผมพี่น้องลังนี่มีปลามีปลาดึงครับ โอ้อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมเจ้าเก้าครับ หมอสร้างเหยียบปากกาเก็บครับผม ครับพี่น้องหลังนี้ ไกลๆกันเป็นจังได โอ้พี่น้องอีกแล้วครับผม อีกแล้วครับผม ปากกาอีกแล้วครับโอ้โห มาอีกแล้วครับโอ้เก็บครับผม ครับพี่น้องหลังนี้เป็นจังได นี่ครับใส่เบ็ดสูตร ลุยน้ำลึก โอ้พี่น้องมีดึงครับมีดึง เดี๋ยวนะครับมีดึงครับผม มีดึงครับ มีดึง <laughs> โอ้ ตายยังเลยพี่น้องดึง โอ้อีกแล้วครับผม อีกแล้ว ปลาอันเดียวเลยนี่ครับกานี่ เอาพี่น้อง โอ้ติดดีแฮง สุดยอดอีหลีครับพี่น้องโอ้ นี่นะครับ ใส่น้ำปลาสีเลยพี่น้องไปยากแห้ง <laughs> ของของ บูครับบู คืออีกแล้วครับพี่น้องโอ้ย นั่นครับผม คือเก่าเลยครับนะปากกา คือเก่าเลยครับนะ ปลาดันเก่าเลย นี่ครับพี่น้อง กา เอ้ยติดดีแห้งครับปลาเนี่ย อันนี้เป็นส่งดึงครับพี่น้อง โอ้ยอีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วครับนี่ครับผมโอ้ย มาอีกแล้วครับโอ้ย ปลาอันเดียวเลยครับอยู่ อยู่เวิ้งนี่ อืม นั่นเป็นจังไดล่ะพี่น้อง หลังนี้มี มีการดึงอยู่เลยครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องเบิ่งกัน พี่น้องมันหลุดหลังนี่ ดึง ดึงอยู่นะพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง ปลาคอ นี่ครับผม ปลาคอเฮา <laughs> เอาครับพี่น้องเก็บ พี่น้องหลังไหนไม่ดึงครับไม่ดึงนะไปดึงดึงป้อมอยู่นะดึงป้อมไปแล้วเดี๋ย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 ว มีการดึงเกิดขึ้นครับผม การดึงเกิดขึ้น ดึงป้อมไปแล้ว ตายยังพี่น้อง การดึง ดึงดึงดึง โอ้พี่น้องเอาเลยครับ เอาเลยครับผม ปลาดุกครับผม โอ้โห นี่ครับผมปลาดุกตัวที่สามโอ้โห ได้การแล้ว เก็บครับ ทางนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง หลังนี้เงียบครับผม พี่น้องหลังนี้มีรุ่นครับหลังนี้มีรุ่น ดึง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 อยู่หัน ตายอย่างพี่น้อง หลังนี้มีรุ่นครับ โอ้โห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  นี่ครับผม ปะตองครับปะตอง สวยๆครับเก็บครับผม พี่น้องครับเจอสายโหดอีกแล้วครับผม ปลาดินครับผมปลาดินปลาดิน สายโหดอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่น้อง ปลายังครับ ตักขึ้นมากันนะครับผม ตักขึ้นมาเลยกันแล้ว เสร็จแล้ว ตักขึ้นครับผมโอ้โหพี่น้องเห็นแล้ว บ่ยอมให้ตักครับผมบ่ยอมให้ตัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักกล่องก่อนครับ น้องไปเซ็นล่ะ มันบ่ยอม มันบ่ยอมให้เขาตักล่ะพี่น้องมันไปทางใดล่ะ นี่ครับผมเห็นแล้ว โอ้โห นี่ครับปลาตอง ปลาตองครับพี่น้องปลาตอง พี่น้องมึงสวยๆแล้วครับตอน ดินบัวบัวเลยมัน ใส่สวยใส่ใหญ่ครับพี่น้องโอ้โห ปุ่นนะ เด็ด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  อีกแล้วครับพี่น้องมานี่ โอ้โหมานี่ ปลาหอม หนักๆทั้งนั้นเลยครับมันนี่ของ ของสดไงจากน้องเลยครับ ครับพี่น้องลุยลุยลุย หลังสุดท้ายแล้ว นี่ครับพี่น้องลุยน้ำลึกครับมัน ทางยันบ่ถืออยู่พี่น้องมันนิ่ง สุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดสุดโอ้ย ปิดท้ายครับผม นี่ครับ ปิดท้ายด้วยปลาหมอสร้างเหยียบปากกาเข้านี่แหละพี่น้องอ้าว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ นับกันเลย ปลาดุกครับผม ปลาดุกหนึ่งตัว บางตัวสายกันยังมีนะครับ สองปลาตองครับผม สามปลาคอ ปลาดุกอีกแล้วครับผม ปลาดุกโตงามครับมันนี้ นี่ครับสี่ปลาดุก ห้าปลาดุก หกปลาตอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นับปลา นับปลา มันสิจัดเมนู ลาบปลาตองสู่พี่น้องแซ่บๆครับมื้อนี้ ลาบปลาตองแซ่บๆสู่กินครับพี่น้อง ต้องเตรียมเครื่องไว้ก่อนครับผมลาบปลาตองมันเฮ็ดยากครับผม เนื้อล้วนๆครับผมกลางบ่เอาเลย ขูดเอาเนื้ออย่างเดียวครับ นี่ ส่วนกลางส่วนอย่างมันเดี๋ยวอันนี้จะเอาต้มเห็ดเห็ดน้ำซุปมันครับ น้ำซุป นี่ครับผม ต้มแล้วจะใส่น้ำปลาแดกน้ำครับ นะครับพี่น้อง ใส่น้ำซุปแล้ว ลาบเหนียวสูตรหากินแบบบ้านๆน้ำ นี่ครับผม แหม เริ่มละเริ่มละ เป็นอย่างที่สุดยอดแล้วครับลาบเหนียวห้อง นี่ครับพี่น้องลาบเหนียวห้องพี่น้อง โอ้โห สัวสีแล้ว <laughs> นะครับสัวสีได้มาก ผมจะปรุงได้ครับบาทที่นี้ ผมจะปรุงแล้ว ใส่ผักเลยพี่น้อง ใส่ผักเลย ใส่ผัก ตามด้วยพริก พริกกับผม ผงชูรส สุดยอดแน่นอนครับพี่น้องมัน คั่วครับ ปลา โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ลาบเหนียวเสร็จแล้ว เหนียวเสร็จแล้วครับเดี๋ยวซิม ซิมกันพี่น้องนี่ โอ้โห คำใหญ่ๆ อืม สุดยอดครับ โอ้ยพี่น้อง แซ่บครับผมตุยเลย หนึ่งฝาก ต้นโดนเทือกินดิบครับผม ผมไม่ค่อยกินดิบมาเลย เผ็ดเลยครับพี่น้องพริก กินดิบแต่พวกสัตว์หน่อยครับกุ้งหอยปูปลา กินได้อยู่เอาว่าครับ สัตว์ใหญ่ บ่กินมาหลายปีแล้วครับ ครับพี่น้อง เข้ากันดีเลย นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ อืม บ่ค่อยเฮ็ดอับลาบเหนียวมันใช้เวลาโดน ก็จะตีกันให้มันเข้ากัน ปวดแขนครับเนี่ย อันใดมาแซ่บๆครับ นี่แหละครับผม หากินแบบบ้านๆ จัดของดีของแซ่บมาฝากครับ ริมฝาครับ เอาเลย ขมดี เข้ากันครับ โอ้เผ็ดก็ต้องใส่พริกครับพี่น้อง ตัวซอยครับพริก เนี่ย โอ้พี่น้องเด็ดเด็ด เลยครับ อืม เข้ากันสุดๆครับพี่น้อง นี่ครับ จัดเลยครับพี่น้อง เด็ดเด็ดพี่น้อง เด็ดเด็ดเด็ดครับ ลาบปลาทอดปลา ผมจิบเบิ้งเลยพี่น้อง ปลาเก๋ง เก๋งไข่ไข่เล่น สุดยอดแล้ว นี่ครับ แซ่บหลายพี่น้องไม่ได้กินโดน ได้ <coughs> ได้ปลาตองมากกันเลยว่า อ่ะลาบสู่พี่น้องกินก่อน เพราะว่า ครับเหนียวใส่เวลา ใส่เวลาโดนครับ ครับผมกะ จัดเมนูลาบปลาตองฝากพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจจอหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับผม เดี๋ยวหากินแบบบ้านก็สิมีคลิปมานำเสนอแล้วครับหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮามื้อนี้ก็ จัดเมนูแบบบ้านๆอีกอย่างนึงครับผมลาบเหนียว กับทอดปลา เผ็ดครับตอนนี้ <laughs> กะมื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับผมพี่น้อง กะทารุณทาเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิมีหยังครับผมสวัสดีครับ